ครับแอมจิ๋ว AM100F กับบอร์ดแอมจิ๋วก็ เป็นแบบนี้นะครับเป็น แยกสายมานะครับ 2.1 ZK-AM100F ครับตัวนี้มี ครับมีไมค์นะครับ ตัวนี้มีไมค์ ก็จะมาเพิ่ม คาปานะครับคาปาที่เขาให้มาที่จริงมันจะนอนอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็น35โวลต์ 6,800 UF นะครับ 6,800 UF มีตัวเดียว เดี๋ยวเราจะเพิ่ม คาปาสำรองไฟเข้าไปอีก2ตัวนะครับ แล้วก็เป็น35โวลต์เหมือนกัน 10,000 UF นะครับ2ตัวขนานกันเข้าไปนะครับ ทาง ด้าน ขาสั้นเนี่ยเป็นด้านลบขายาวเป็นด้านบวกนะครับก็ต้อง ขนานให้ถูกนะครับด้านลบก็อยู่ด้านลบขนานกันนะครับ ด้านบวกก็ ใส่ ด้านบวกขนานกันเข้าไปให้ได้3ตัวผมจะเรียงเป็นแบบนี้นะครับ จะเรียงเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมา ตัดขาลองดูนะครับว่าจะวางได้แบบไหน เพื่อสำรองไฟนะ ไม่ได้เพิ่มความแรง ครับจะ ตัดขาแล้วก็ขนานกันแบบนี้นะครับ เพิ่มตะกั่วนะครับ ด้านลบ ครับจะใส่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า2ตัวนี้ ได้ทำการ ขนานกันไปแล้วนะครับ เพิ่มตะกั่วไว้แล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ให้ถูกด้านนะครับ อันนี้ด้านลบ อันนี้ด้านบวก ก็จะใส่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทำการแต้ม ด้านลบ ด้านบวก
ขี่รถล้ม เจ็บตายเลยเธอ ซอยข้างบ้านไม่ใช่ไร ล้มเองด้วยนะเธอ บ้านนอก เสียหลักล้มส่งให้ผู้เสียชีวิตหนึ่งรายทราบชื่อต่อมานาย
ครับเดี๋ยวมาจัดระเบียบ ถ้าใส่เข้าไปในตู้แล้วไม่มั่นใจว่ามัน จะเอาอะไรรัดติดกันก็จะไม่ ใช้กาวร้อนดีกว่า ให้มันห่างกันแบบนี้ดีกว่า ไม่ให้มันติดกัน กันความสั่นสะเทือน ครับ AM100F ก็ จะเป็นบอร์ดขยายเสียง ที่มีเวอร์ชั่น ครับมีไมค์คาราโอเกะด้วยนะ ช่องไมค์ ชุดนี้ก็มีการแยกสายย้ายวอจากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนที่จะเอาไปใส่ ในตู้ลำโพง บลูทูธก็จะไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ รุ่นนี้ก็น่าเล่นนะ ผมก็เพิ่งซื้อมาครั้งแรกครับ ก็จะมาลองใช้ดู เดี๋ยวตัวเก่าใช้ตัวถูกๆอยู่นะ ครับ ตัวเก่าใช้ตัว MT 21 อยู่นะครับ ตัวนี้ตัวถูกๆเลย ครับ เพิ่งลองฟังครั้งแรกนะครับ 2.1 เหมือนกัน ตัวถูก ครับ ตัวนี้ก็ นี่นะครับ 50 วัตต์ ตามนี้ ครับ จะได้ไม่สั่นสะเทือนนะ นี่นะครับ ขนาน ไม่ได้โมให้แรงอะไรนะ เพราะว่าตัว MT21 ก็ใส่ เพิ่มไป2ตัวเหมือนกัน ก็เสียงดีนะครับ เดี๋ยวมาลองฟัง AM100F ครับ ก็ขนาน ของเดิมๆเขามีมาให้ 6,800 UF อันนี้ขนานกับอีกตัวละ 10,000 UF นะ ก็เป็นเท่าไหร่ 26,800 ครับ เพิ่มเข้าไป